สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามอัปเดตข่าวสารของสโมสร liverpool กันครับ ตอนนี้สโมสร liverpool นะครับได้เริ่มให้นักเตะกลับมารายงานตัว test สภาพร่างกายกันบ้างแล้วบางส่วนนะครับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะกลับมากันวันนี้ครับ สโมสร liverpool ตอนนี้ทีมงานหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ริชาร์ดฮิลส์หรือเป็นตัวอาร์เนอร์สล็อตเอง คงต้องทำงานกันอย่างหนักมาก เนื่องจากการจากไปของโจต้าเมื่อ สอง เดือนที่แล้ว แฟนบอล liverpool ยังมีความสุขกันถึงขั้นสุด ไม่ว่าจะเป็นการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือการได้ตัวนักเตะเข้ามาเสริมทีมอย่างแข็งแกร่ง แต่หลังจากนั้นความสุขของแฟน liverpool ก็ถูกดึงลงมาดำดิ่ง ด้วยข่าวการจากไปของนักเตะที่เรารัก และเป็นที่รักของทุกคน สภาพจิตใจสำคัญครับ ทั้งของนักเตะและทีมสตาฟ การจากไปของโจต้าทิ้งช่องว่างใหญ่มากไว้ให้กับทีม เกี่ยวกับตำแหน่งกองหน้า ทีนี้เราลองมาดูกัน นักเตะที่จะมีโอกาสออกจากทีม คือ หนึ่ง ดิอาร์ต เคียซ่า นุนเยส จากที่ติดตามจากนักวิเคราะห์สื่อต่างประเทศ และกูรูคนไทย มีหลายเสียงที่ยังย้อนแย้งกันอยู่นะครับ มองรวมๆแล้วปีหน้า liverpool ต้องกลับไปทวงความยิ่งใหญ่ที่ถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีก ขนาดทีมต้องใหญ่ขึ้น ต้องแข็งแกร่งขึ้น เพราะตอนนี้ทุกทีมไม่ว่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงหรืออัลมาดริด บาร์ซ่า บาเยิร์นมิวนิก ทุกทีมล้วนแข็งแกร่งมาก ตอนนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของลุยส์ ดิอาร์ตกันก่อนนะครับ สื่อเยอรมันใหญ่ๆ เขามีอยู่ สอง ฝ่าย โฟเรนแพทเทนเบิร์ก และคริสเตียนฟอกของบิลที่ติดตามดูสายข่าวเยอรมันสองฝั่งก็ยังรายงานขัดขัดกันอยู่นะครับ บางสื่อบอกบาเยิร์นตกลงสัญญาส่วนตัวกับดีอาร์ตแล้ว บางสื่อบอกยัง แต่ที่ชัดเจนที่สุดเลยคือตอนนี้ liverpool บอกว่าดีอาร์ตไม่ได้มีไว้ขาย แต่ทุกอย่างไม่แน่นอน ถ้าเราขายดีอาร์ตหรือนูนเยสไป จะทำให้เราขาดผู้เล่นแดนหน้าถึง สอง คน เพราะการจากไปของโจต้านี่คงเป็นปัญหาที่หนักมากสำหรับ liverpool ตอนนี้ เพราะเราต้องการทีมที่ใหญ่ขึ้นเพื่อไปต่อสู้กับถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นักข่าวบางคนบอกว่า liverpool อาจจะไม่ขายใครเลยก็ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกฟุตบอลเกิดขึ้นได้เสมอ ก็อยากให้ฟังหูไว้หูกันก่อนนะครับ ติดตามกันกันไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ เพราะช่วงนี้คือช่วงขายข่าว และตอนนี้สโมสรก็ต้องเตรียมเรื่องเกม pre-season หลังบ้านก็ต้องทำงานหนักแน่ เพื่อหาคนมาแทนโจต้า ก็หวังว่าทุกอย่างคงลงเอยด้วยดี ทั้งนักเตะที่จะเข้ามาเพิ่ม สภาพจิตใจนักเตะที่อยู่ ขอให้ move on และก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อแฟนบอล มาดูอัปเดตตลาดนักเตะกันครับ ไปเซียล่าสายข่าวจากโคลัมเบียผู้ทำหน้าที่กระบอกเสียงให้หลุยส์ดีอาร์ตเปิดเผยว่าดีอาร์ตได้ยื่นคำขาดกับ liverpool อย่างชัดเจนว่า พวกคุณต้องต่อสัญญาฉบับใหม่กับผม หรือไม่ก็ปล่อยผมออกจากทีมได้เลย เนื่องจากเจ้าตัวได้รับข้อเสนอจากบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิก แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของนักเตะคือการอยู่กับทีมต่อไป และต้องการปรับปรุงเงื่อนไขสัญญาของเขา แต่ถ้าไม่เช่นนั้นเขาอาจขอขึ้นบัญชีย้ายภายในสัปดาห์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าอนาคตของฮูโก เอกิติเก้ยังคงเปิดกว้าง จากสายข่าวที่รับรู้มาพรีเมียร์ลีกยังคงเป็นจุดหมายปลายทางสูงสุดของเขา ตอนนี้มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขา ซึ่งแน่นอนว่า liverpool เป็นหนึ่งในนั้น และเป็นสโมสรที่อยู่ในใจนักเตะมาโดยตลอด แต่อย่างไรก็ตาม liverpool อาจจะต้องขายดาร์วิน นูนเยสออกจากทีมไปก่อน เพราะอนาคตของดาร์วินมีผลต่ออนาคตของเขาอย่างมากเช่นกัน มีรายงานว่าเจเรมี่ ฟริมปองคือนักเตะคนแรกในฐานะผู้เล่นใหม่ ที่เดินทางมารายงานตัวฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับ liverpool ตามมาด้วยโฟเรเลียน เวียส จอร์จี้ มามาดัชชิวิลี่ และมิโลส เคอร์เคส ที่ก็เดินทางมาสมทบในแคมป์ฝึกซ้อมแล้วเช่นกัน การเตรียมความพร้อมของทีมในช่วงแรกจะเน้นทำ weight training ในยิม และทดสอบความฟิต โดยมีการเปลี่ยนจากยุคที่เป็นการ test ของคล็อปนะครับ เช่น lactate test ที่ต้องวิ่งหลายรอบแล้วเจาะเลือด ตรวจความอึดของร่างกายออกไป อาร์เนอร์สล็อตและทีมงานเปลี่ยนมาใช้วิธี six minute race test หรือการวิ่ง หก นาทีระยะทาง สี่ร้อย เมตร ว่าใครจะวิ่งได้ระยะทางไกลที่สุดภายในเวลา หก นาที โดยมีเกณฑ์ว่าผู้เล่นที่ฟิตจะวิ่งได้ราว สอง กิโลเมตร ซึ่งปีก่อนโมเมดซาลาห์คือผู้เล่นที่ทำได้ดีที่สุดในทีม รอดูกันครับว่าปีนี้ใครจะโค่นบัลลังก์ความอึดของบังโมลงได้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ